สวัสดีค่ะ ก้อยค่ะ ที่ปรึกษาการขาย รถยนต์มือสอง Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำรถยนต์อเนกประสงค์นะคะ นั่นก็คือรถ Honda Jazz 1.5 S นะคะ ปี 2016 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมรายละเอียดรอบๆคันกันเลยค่ะ ค่ะ รถคันนี้นะคะเป็นรุ่น 1.5S นะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ไปติดไฟตัดหมอกมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถของรถคันนี้กันเลยค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังด้ายแดงลูกค้าเก่านะคะ ไปหุ้มเบาะหนังมาค่ะ ค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างสะอาดดูเหมือนใหม่มากนะคะ เบาะไม่มียับเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้าท่านเดิมก็ไปติดสปอยเลอร์หลังมา มีเซ็นเซอร์อยู่ 2 จุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องสัมภาระด้านท้ายกันค่ะ ห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะ สามารถปรับพับราบ นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกของได้นะคะ ค่ะ รถคันนี้นะคะ สามารถเชื่อม สมาร์ทโฟนนะคะ เชื่อมบลูทูธได้นะคะ FM AM CD AUX นะคะ ทุกฟังก์ชันนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไมเลจของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ 18,379 กิโลนะคะ คอนโซลหน้านะคะ ดูสะอาดเหมือนใหม่นะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ก้อยพาชมรถ Honda Jazz นะคะ โฉม GK นะคะ ปี 2016 คันนี้นะคะ ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ รถค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะคะ แล้วก้อยก็จะมาบอกแคมเปญพิเศษค่ะ ตอนนี้นะคะ รถคันนี้นะคะ เราปรับราคาพิเศษนะคะ จากราคาปกติอยู่ที่ 420,000 บาทนะคะ ตอนนี้เราปรับเหลือ 399,000 บาทสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ และยังมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% หรือเลือกผ่อนนานได้สูงสุด 84 งวดนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจก็โทรมาสอบถามที่เบอร์ call center 1334 กันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการแนะนำรถสวยๆดีๆ แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจของทางเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ